คือเรื่องของการแก้บนเนี่ยคือขอไว้แล้วมันต้องสมหวังก่อนนะฮะสมหวังเสร็จแล้วเขาถึงจะมาแก้บน แต่ว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเป็นการแก้บนล่วงหน้า
อืม
ขอไว้แล้วแต่ยังไม่สมหวังนะฮะแต่ขอแก้บนล่วงหน้า เขาบอกว่าเนี่ยขอให้เจอรักแท้
อืม
นะฮะขอให้สมหวังในความรัก
ค่ะ
นะฮะ ปรากฏว่ายังไม่ได้สมหวังในความรักเลย แต่ว่ามาวิ่งแก้บนแล้ว จริงๆวิ่งไม่มีใครว่าหรอกนะฮะถ้าใส่เสื้อผ้า <laughs> แต่หนุ่มคนนี้วิ่งแก้ผ้าฮะ
ธงธง
นอกจากแก้บนแล้วยังบอกนะฮะนอกจากแก้ล่างด้วยแก้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปหน่อย
แก้ร่างด้วย
หยุดก่อนเร็วหยุดก่อน แล้วแก้ผ้าทำไมนี่ ใครทำใครทำ
อ่าตั้งหน้าตั้งตาวิ่งนะไม่สนใครแล้วเนี่ยนะครับนี่นี่นี่นะฮะ คือสภาพเนี่ยล่อนจ้อนนะอ่าห้อยจุดสองห้อยอยู่นะฮะห้อยตรงเตงโดยเนี่ยกลางดึกนะหนุ่มคนนี้วิ่งเปลือยกายไปยังถนนตามถนนเพชรเกษม
หยุดก่อนเร็วหยุดก่อน
เส้นทางเก่าบ้านควนปรง
แล้วแก้ผ้าทำไมนี่
ระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับอ้างบอกว่าวิ่งแก้บนขอให้เจอรักแท้นะฮะ
ใครทำใครทำ
ต่อมาเจ้าหน้าที่สภ.เมืองพัทลุงฮะได้เข้าตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะเมื่อคืนตอนห้าทุ่ม เนื่องจากมีชาวบ้านเขาแจ้งบอกว่าเนี่ยนะฮะผู้ชายคนนี้วิ่งอยู่กลางถนนนะครับทราบชื่อเล่นชื่อในกฤษอายุ ยี่สิบสอง ปี พักอาศัยอยู่กับยายแต่ว่าคืนวันเกิดเหตุยายไม่อยู่บ้านไปปฏิบัติธรรมนะฮะในกฤษก็อยู่บ้านเพียงลำพังจู่ๆเจ้าตัวก็ถอดเสื้อผ้าออกจากบ้าน แล้วก็วิ่งเปลือยกายไปตามถนนแถมยังมีการปีนกำแพงกลับเข้าบ้านเองในกฤษอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้
แก้บนทำไมบนบนอะไรไว้ ทำไมอะบนบนอะไรไว้ตัวเองบนอะไรไว้
ว่าถ้าเกิดได้พบรักแท้ก็จะวิ่งแก้ผ้า นะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สมหวังหรอกแต่เป็นการเนี่ยเขาเรียกว่าแก้บนล่วงหน้าเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
แล้วไปวิ่งแก้ผ้าทำไมอ่ะ
ฉันก็ฉันอยากแก้บน
บนบนอะ
แก้บนทำไมบนบนอะไรไว้
แก้บนศาลเจ้า
ทำไมอะบนบนอะไรไว้ตัวเองบนอะไรไว้
ศาลเจ้า บนว่าอะไรอ่ะ
ฉันไม่ใช่คนโรคจิตแล้วฉันไปบนศาลเจ้า
แล้วบนบนว่าอะไร
บนว่าอะไรอ่ะ
ฉันขอให้ฉันเจอนักคู่ที่แท้จริงนะ
แล้วเจอยัง
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอแล้วแล้วแก้บนยังไงอะยังไม่เจอเลย
อยากวิ่งออกกำลังกายบ้าง
แล้วแล้วเห็นแก้ผ้า
อืม
อายุเท่าไหร่นี้
ยี่สิบสองปี
ยี่สิบสอง แล้วเจอเนื้อคู่ไหมยังไม่เจอ
ยังไม่เจอฉันก็ต้องรอให้เจอ
อ่า
อ่ายังไม่เจอเนื้อคู่นะ
แก้บนทำไมบนบนอะไรไว้
วิ่งออกกำลังกายก่อน ชาวบ้านบอกว่านายกฤษมีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้งแล้วทราบดีว่าเขาเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตนะครับแต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยก็ไม่รู้ยังไงฮะออกมาวิ่งเปลือยกายกลางดึกอย่างนี้
ทำไมอะบนบนอะไรไว้ตัวเองบนอะไรไว้
ค่ะ
ครับ
นี่นะฮะจะได้เจอไหมเนี่ยรักแท้
อืม
เออ
อืม
สาวๆเห็นก็หนีก่อนดิ
ค่ะ
อืม
มาแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
เมื่อกี้อะไรนะจุดอะไรนะ
ฮะ
จุดอะไรนะเมื่อกี้
จุดสองห้อย
จุดสองห้อย
ครับ
คล้ายๆกับจุด
คล้ายๆไม่คล้ายฮะ
<laughs>